แจ็คตระเวนคืนของดารา ลูกแจ๊ดกรี๊ดหนัก อ๊อดปากดีน้ำตาไหลไหว้ไม่หยุด แจ็คแฟนฉันก่อนหน้านี้ตระเวนบุกไปบ้านดาราทั่วฟ้าเมืองไทย ขอของดารามาประมูลทำบุญ ล่าสุดหนุ่มแจ็คเผยคลิป คืนของดารา อี พี พิเศษ ถึงเวลาคืนของดารา งานนี้แจ็คทุ่มสุดตัว หลังจากที่ผมตระเวนไปขอของดาราแต่ละบ้านมาก็มากแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำภารกิจที่ต้องบอกเลยว่าพิเศษจริงๆ ถือว่าเป็นการให้ของขวัญแฟนๆช่องแจ็คแฟนฉัน โดยบ้านแรกที่จะไปคืนคือ บ้านของแจ๊สชวนชื่น คนแรกที่เคยมาขอของดาราคลิปแรก เรียกว่าแจกทางบ้านแบบถูกใจ มอบพ่อปู่อือลือรุ่นแรกให้แจง ภรรยาของแจ๊ส มอบที่นอนให้แจ๊ส แถมเซอร์ไพรส์มอบ ไอโฟน ให้น้องแตงไทย มอบ iPad ให้น้องแตงโม ทั้งของที่ได้และสีถูกใจมากๆ จนเด็กๆดีใจกรี๊ดหนัก ด้านแจง มอบทองให้เป็นการตอบแทนด้วย นอกจากนั้นยังตระเวนคืนของดาราทั้งที่บ้านของออมสุชา ป๋องกพล บอลเชิญยิ้ม มาริโอเป็นต้น แล้วยังบุกไปคืนของดาราถึง เวิร์กพอยต์ ให้กับหม่ำจกมก เท้งเถิดเทิง โดยหม่ำได้เตือนเรื่องผู้หญิงแบบติดตลกว่าเบาๆเรื่องผู้หญิง เราโง่อยู่แล้วเรื่องผู้หญิง ก่อนจะไปบ้านของอ๊อดปากดี นอกจากเปลี่ยนที่นอนให้ใหม่ทั้งครอบครัว ยังทำเซอร์ไพรส์ให้ ไอโฟน ใหม่ แทนโทรศัพท์เครื่องเก่าของอ๊อดที่เก่าแล้ว อ๊อดดีใจน้ำตาจะไหล ไหว้แจ็คไม่หยุด บอกว่าจะเอาไปทำคลิป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ